สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาฝึกเขียน Microbit นะครับ ให้ทำงานเป็นนาฬิกาจับเวลานะครับ ในลักษณะนี้นะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ มันจะโชว์เลข0ก่อนนะครับ ทีนี้เวลาเราจะตั้งเวลานะครับ เราก็กดที่ปุ่ม A นะครับ กดแต่ละครั้งนะครับ ก็จะนับทีละ 1 วินาทีนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราตั้งเวลาเสร็จเวลาเราจะให้มันทำงานนะครับ แล้วก็มากดที่ปุ่ม B พอกดที่ปุ่ม B นะครับ มันก็จะเริ่มนับเวลาถอยหลังแบบนี้นะครับ ไปจนถึง 0 นะครับ ก็หมดเวลาอย่างนี้นะครับ วิธีการเขียน code ตัวนี้ทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ new project ขึ้นมา ในที่นี้นะครับเราจะมาตั้งชื่อไฟล์ของเราไว้นะครับเปลี่ยนจาก untitled นะครับ เป็น timer ก็ได้นะครับ หรือจะพิมพ์ภาษาไทยนะครับ นาฬิกาจับเวลาก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเริ่มจากการสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ มาที่บล็อก variable นะครับ คลิก จากนั้นคลิกไปที่ make a variable แล้วก็ตั้งชื่อตัวแปรขึ้นมานะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อตัวแปรว่า countdown นะครับ กดปุ่มโอเค เสร็จแล้วสร้างตัวแปรเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ make a variable ตั้งชื่อตัวแปรว่า timer นะครับ กดปุ่มโอเคเช่นเดียวกัน เมื่อเราได้ตัวแปร 2 ตัวแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มเขียน code กันครับ เริ่มจากบล็อก start นะครับ ใน start เนี่ยเราจะให้เซตค่าตัวแปรเริ่มต้นนะครับ มาที่ variable จากนั้นลาก set timer ออกมานะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ variable set timer ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ และตัวแปรตัวที่ 2 ตรงนี้เราก็เปลี่ยนครับจาก timer เป็น countdown นะครับ set timer เนี่ยเราจะให้เริ่มจากเลข 0 ส่วน set countdown เนี่ยเราจะให้เป็นตัวแปรประเภท boolean นะครับ คือจริงหรือเท็จเท่านั้นนะครับ ทีนี้เราก็มาคลิกที่นะครับ logic นะครับ มาคลิกที่ logic แล้วก็เลื่อนนะครับลงมาด้านล่างสุดนะครับ เราจะเห็นบล็อกที่ชื่อว่า true แล้วก็ false นะครับ ค่าเริ่มต้นของเขาดาวเนี่ยเราจะให้เป็นเท็จก่อนนะครับ ให้ลาก false ออกมานะครับ ใส่ลงไปช่องนี้นะครับ นี่คือการเซตค่าเริ่มต้น on start นะครับ จากนั้นนะครับทุกครั้งที่เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตัวแปรนะครับ เราจะให้มาโชว์ที่ forever นะครับ เราก็มาที่ basic นะครับ แล้วก็ลากบล็อก show number ออกมานะครับ ใส่เข้าไปที่ forever ในการโชว์ number ตรงนี้นะครับ เราจะให้โชว์ค่าตัวแปรที่ชื่อว่า timer นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาที่ variable นะครับ แล้วก็ลากตัวแปร timer นะครับ ใส่เข้าไปตรง show number นะครับ ตอนแรกเนี่ย show number เราเซตให้เป็น0นะครับ Microbit ของเราก็จะโชว์เลข0ขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเรานะครับเปลี่ยนนะครับ สมมติว่าครั้งแรกให้โชว์ 5 วินาทีนะครับ ถ้าเราพิมพ์เลข 5 ลงไป Microbit ก็จะโชว์เลข 5 เหมือนกันอย่างนี้นะครับอ่ะขอเป็นเลข 0 ก็แล้วกันนะครับ ค่าเริ่มต้น ทีนี้นะครับ เมื่อเราเซตค่าเริ่มต้นและ forever เรียบร้อยต่อไปนะครับ เราจะมาจัดการเรื่องการตั้งเวลานะครับ โดยการกดปุ่มนะครับ จะมีกดปุ่ม A กดปุ่ม B แล้วก็กดปุ่ม AB พร้อมกันนะครับ มาที่ Input นะครับ เมื่อเราจะทำคำสั่งเกี่ยวกับการกดปุ่ม จากนั้นนะครับลากบล็อก button A ออกมาแบบนี้นะครับ คลิกขวา Duplicate นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น button B คลิกขวา Duplicate นะครับ เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เป็น A and B นะครับ A บวก B ทีนี้นะครับ ถ้ากดปุ่ม A เนี่ย เราจะให้นะครับเพิ่มเวลาขึ้นทีละ 1 วินาทีทำอย่างไรนะครับ เราก็มาที่ variable แล้วก็มาที่ change นะครับ change timer นะครับ ลากออกมา ใส่เข้าไปตรง button A นะครับ ถ้าค่าเป็นบวกก็เพิ่มค่าขึ้นทีละ 1 นะครับ ทีนี้ในส่วนของนะครับ button B ถ้ามีการกด button B นะครับ เราจะให้นะครับ set countdown นะตัวแปร countdown จาก false ให้เป็น true นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราไม่อยากลากออกมาใหม่ แล้วก็ duplicate ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ชี้มาที่ set countdown แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ duplicate แบบนี้เลยก็ได้นะครับ และเปลี่ยนจาก false เป็น true นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปที่ button B นะครับ button B ทีนี้นะครับ ถ้ากด A บวก B นะครับ เราจะ reset ค่าทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นการ reset ค่าก็คือค่าเริ่มต้น เราก็คลิกขวาที่ timer duplicate นะครับ ใส่เข้าไปที่ A บวก B คลิกขวาที่ set countdown false อย่างเงี้ยนะครับ ใส่ไปที่ A บวก B นะครับมันจะมีประโยชน์ตอนที่สมมติว่าเราตั้งเวลาไปสัก 3 วิ แล้วก็เปลี่ยนใจนะครับ หรือว่าตั้งไป 5 วิ เปลี่ยนใจอยากเอามาทำสักแค่ 3 วิอย่างเงี้ยนะครับ เราก็รีเซ็ตก่อนนะครับ แล้วค่อยตั้งใหม่โดยการกดปุ่ม A อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราใส่ค่าตามปุ่ม A B และ A B เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะให้มันแสดงค่านะครับ ตามที่เราต้องการทำอย่างไรนะครับ เราก็จะมาจัดการที่บล็อก forever นะครับ เมื่อนะครับมีการกดปุ่ม B นะครับ set countdown เป็นจริงนะครับ เราก็จะนะครับใช้ if ตรวจสอบที่ forever นะครับ มาที่ logic นะครับ แล้วก็ลากบล็อก if ออกมานะครับใส่เข้าไปต่อจาก show number แบบนี้ เสร็จแล้วมาที่ logic อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลากบล็อกเท่ากับออกมานะครับ comparison ใส่เข้าไปในช่อง if นี้นะครับ จากนั้นนำค่าที่ต้องการตรวจสอบก็คือค่าตัวแปรนะครับ มาที่ variable ลากตัวแปรเขาดาวนะครับตัวแปรเขาดาวใส่เข้าไปในช่องนี้นะครับ ตรวจสอบว่ามันเป็นจริงหรือมันเป็นเท็จนะครับเราก็มาที่ logic แล้วก็เลื่อนมาล่างสุดเลยนะครับ ลาก true ออกมานะครับ เมื่อมีการกดปุ่ม B นะครับ เมื่อมีการกดปุ่ม B เขาดาวเป็น true นะครับ เมื่อเขาดาวเป็น true เราก็จะเริ่มให้นับเวลาถอยหลังนะครับ มาที่ basic นะครับ มาที่คำสั่ง pause นะครับ ก็คือให้มันหยุดชั่วคราว 1 วินาทีก่อนนะครับ 1 วินาทีก็คือ 1,000 นะครับ ก็คือ 1 วินาทีนั่นเอง ทีนี้นะครับให้ทำการลดค่าตัวแปร timer ลง ก็มาต้องมาที่นะครับมาที่ variable แล้ว change ครับทำการ change timer ลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ การลดเวลาลงก็จะต้องติดลบนะครับเราก็ใส่เป็นลบ1นะครับ ให้มันลดลงทีละลบ1นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาตรวจสอบนะครับว่าถ้านะครับเราตั้งเวลานะครับมันจะลดจริงหรือเปล่านะครับวิธีการก็คือตั้งเวลาก่อนโดยการกดที่ปุ่ม A นะครับคลิก 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิสมมติว่าเราตั้งไว้ที่ 5 วินาทีนะครับ เพื่อจะจับเวลานะครับ เมื่อพร้อมที่จะจับเวลานะครับ เราก็คลิกที่ปุ่ม B นะครับ กดที่ปุ่ม B มันก็จะเริ่มลดเวลาลงนะครับ 4 3 2 1 0 หมดเวลานะครับ แต่หมดเวลาแล้วนะครับ ค่าตัวนี้นะครับมัน forever คือมันทำงานอยู่ตลอดนะครับ มันก็จะติดลบนะครับ ทีนี้ลบ1ลบ2ลบ3ไปเรื่อยๆนะครับทำอย่างไรเราจะให้มันหมดเวลาศูนย์แล้วมันต้องหยุดนะครับ มันจะต้องโชว์แค่ศูนย์ไม่มีการติดลบนะครับ วิธีการแก้ปัญหานี้ก็คือนะครับให้มาที่ logic นะครับ แล้วก็ไปลากบล็อก if true ตรงนี้ออกมานะครับใส่เข้าไปต่อจาก change timer ตรงนี้นะครับ ในขณะที่เวลามันลดลงเรื่อยๆนะครับ เราก็มาเช็คค่าตัวแปร timer นะครับมาที่ logic นะครับ ลากบล็อกเท่ากับออกมาอีกนะครับ ใส่เข้าไปตรง true และนะครับค่าที่เราต้องการตรวจสอบคือค่าตัวแปรชื่อว่า timer นะครับ เราก็มาที่ variable นะครับ ลาก timer ใส่เข้าไปตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่าเปรียบเทียบตรงนี้จากเท่ากับนะครับเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ0นะครับหมายความว่ามันจะเข้าเงื่อนไขก็ต่อเมื่อเป็น0หรือนะครับพอมันจะน้อยกว่า0หรือติดลบอย่างเงี้ยนะครับมันจะเข้าเงื่อนไขนี้ทันทีนะครับ ถ้ามันเป็น0แล้วนะครับถ้าเวลามันลด 5 4 3 2 1 0 แล้วเราจะให้หยุดเวลาทำอย่างไรนะครับ เราก็เซตค่าเขาดาวให้เป็น false เหมือนค่าเริ่มต้นเลยนะครับ วิธีการง่ายสุดตรงนี้ก็คือคลิกขวาที่ set countdown นะครับเลือกคำสั่ง duplicate มาเลยก็ได้นะครับ จากนั้นใส่เข้าไปในช่องเป็นจริงของ if ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำ code แบบนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมารันทดสอบกันนะครับ เริ่มจากนะครับการตั้งเวลาก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7สมมติว่า เราตั้งเวลา7วินาทีแต่เราเปลี่ยนใจนะครับเราต้องการแค่5วินาทีเราจะทำยังไงนะครับตรงนี้มันไม่มีปุ่มลดนะครับมันจะต้องมากดที่ AB นะครับเพื่อเซตค่าใหม่ให้เป็น0ก่อน แล้วค่อยมาตั้ง5วินาทีใหม่อย่างนี้นะครับ1 2 3 4 5โอเคนะครับเราจะจับเวลา5วินาทีนะครับจากนั้นนะครับเริ่มจับเวลาแล้วก็ แตะที่ปุ่ม B นะครับคลิกลงไปที่ปุ่ม B นะครับมันก็เริ่มจับเวลานะครับ4 3 2 1 0นะครับพอเป็น0แล้วนะครับมันก็เข้าเงื่อนไขนะครับก็คือเขาดาวเป็น false นะครับมันก็ไม่ลบต่ออีกแล้วนะครับ นี่คือนะครับวิธีการนำ Microbit นะครับมาเขียนเป็นนาฬิกาจับเวลานะครับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์หรือว่าเป็นการฝึกเขียน code นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ